อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตื่นเรียบร้อยนะ จริงๆ ตื่นห้องเพลินกอดส่งเพลินไปทำงานเสร็จเรียบร้อยไอ้ที่กูทำ routine เหมือนวันปกติมากๆ เหมือนวันที่กูทำงานมากๆ แต่ว่านั่นแหละครับกอดส่งเพลินเสร็จเรียบร้อยแปรงฟงแปรงฟันล้างหน้า วันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะว่าเพลินไม่ได้เตรียมไว้ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้หาอะไรกิน เพราะฉะนั้นขับรถมาถึงนี่ แต่ว่าตั้งใจว่าตอนแรกอ่ะคุยกับเพลินว่าวันนี้กูจะนอนที่นี่เว้ย แต่ว่าพอแบบ กูอยากขนน้ำให้มันเสร็จๆอ่ะก็เลยเดี๋ยวคืนนี้อาจจะกลับไปนอนนู่น แต่ว่าเช้านี้เนี่ยเอาบอกกันตรงๆนะ ฉันมีสัมภาษณ์งาน <laughs> นั่นแหละสัมภาษณ์งานไปเรียบร้อย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าคุยแล้วโอเค ถ้าสมมติว่า keep in touch get in touch กันต่อก็น่าจะโอเคนะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นประสบการณ์ที่ดี ถือว่าได้คุยกัน เป็นบริษัทต่างชาติบริษัทหนึ่ง ซึ่งไม่ได้อยู่ในไทยด้วยนะ ก็เป็น work remote ก็รอดู ถ้าสมมุติว่าได้ก็คงดี เพราะว่า work remote ใน rate ที่ ชนชาวอเมริกา นี่ spoil นิดนึง แต่ว่ากูว่าไม่ได้หรอก <laughs> พูดไปก็เท่านั้น เอ้าแต่ว่า quest วันนี้ที่เราจะทำต่อก็คือ เราจะต่อกันได้วันต่อนะ ยาวๆเลย ยาวๆไปเลย คือยังไม่ได้เอารถไปล้างไว้เนี่ย คิดอยู่ว่าจะเอารถไปล้างดีไหม คือแบบรถกูแม่งเลอะเทอะเปื้อนแบบทั้งข้างในข้างนอกแบบเยอะหนักมาก ก็เลยแบบ เอออยากเอารถไปล้างด้วยนะ แล้วก็อยากต่อกันดั้มด้วย แต่ว่าคิดว่าเอาไว้หลังจากทริปที่จะไปเที่ยวกับเพลินก่อนแล้วกันนะ ไอเรื่องรถเนี่ย แต่ว่าต่อกันดั้มไปก่อนช่วงนี้ แล้วก็วันนี้หลังจากต่อกันดั้มก็คงไปขนน้ำขึ้นห้องเพลินน่าจะไม่มีอะไรแล้ว หลังจากนี้ชิวๆ เดี๋ยวคงนั่งต่อกันดั้มแหละ เดี๋ยวออกไปรดน้ำแป๊บหนึ่งตอนนี้เห็นพืชผักเขากระหายน้ำ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้กระหายน้ำหรอก เมื่อเช้ามันก็auto รดไปทีนึงแล้วนี่หว่า เดี๋ยวไปดูส่วนนิดหน่อยแล้วก็คงต่อกันดั้มยาวๆครับวันนี้รอดูติดตามกัน โอเค ไปอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตอนนี้เราได้อีกขาหนึ่งเรียบร้อยแล้วยอดเยี่ยมเลย จริงๆ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหรอมั้ง เพราะว่ากูงงเว้ยขานี้กูแบบแอบงงว่าแบบเอ๊ะมันมีบางส่วนที่แบบสลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ มันไม่ได้สลับแฮะ กูงงเองนั่นแหละครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพักลงไปกินข้าวร้านป้าซะหน่อย แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาต่อต่อ แต่ว่าไม่รู้ว่าส่วนต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยว นั่งดูในหนังสือแป๊บหนึ่งนะ คิดว่าน่าจะเป็นลำตัวหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นไอ้ช่วงล่างลำตัว ไอ้ตรงตูดอะอะไรเงี้ย ต้องดูต้องดู กูอะ skip การต่อหัวมาก่อนนะ กูน่าจะบอกมึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เพราะว่า skip ออกมา มันมีเรื่องแบบว่าที่มันต้องติดไฟอะไรเงี้ย แล้วกูปอกสายไฟไปแล้ว หรืออะไรยังไงเนี่ยแหละ กูไม่แน่ใจ คือตอนแรกเพลินเป็นคนต่อ แล้วกูก็เลยแบบ เออ งั้น pause ไปก่อน ไปต่อส่วนอื่นก่อน ซึ่งส่วนถัดไปมันเป็นส่วนเนี้ย กูไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหนเหมือนกันนะ คือไอ architecture ของตัวกันดั้มเนี่ยในหลายๆรุ่นเนี่ยมันจะประกอบแตกต่างกันนะบางรุ่นอ่ะแบบไอ Unleashed ตัวนู้นอ่ะของ RX กูอ่ะมันจะประกอบจากในออกไปข้างนอกคือมันจะมี step ใน manual เนี่ยบอกว่าให้เราประกอบอย่างนี้เสร็จก่อนแล้วมันจะขึ้นออกมาเป็นโครงสีดำๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะค่อยๆเอาชิ้นนอกมาประกอบกันนะแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ใน manual ก็คือมันประกบหมดเลยก็เลยเหมือนแบบเอาให้ครบชิ้นหมดก่อนแล้วค่อยไปเสียบกันอันใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละครับก็มันเป็นประมาณนี้ตามโครงสร้างแล้วแต่คือแบบเก่ามันเป็นแบบนี้แบบใหม่มันเป็นแบบนั้นเพื่อจะให้คนมี experience ที่เราเห็นแบบโครงแบบตัวเต็มแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าความต่อยากง่ายก็ต้องให้เทคโนโลยีใหม่นะเทคโนโลยีใหม่มันเหมือนแบบผลิตมาเพื่อแล้วก็คิดมาว่าสร้างประสบการณ์ของคนต่อมากกว่าแต่ว่าไอ้ตัวเก่านี่ก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะอย่างมืออันเนี้ยคือไอ้ตัวใหม่อ่ะเขาไม่ได้ทำให้มือขยับได้แบบนี้แต่ว่าตัวนี้ทำได้นี่ก็รู้สึกดีคือแม่งขยับได้ทุกนิ้วเลยนะเว้ยขยับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ยอดเยี่ยมไปเดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยลงไปกินข้าวร้านป้าแล้วเดี๋ยวขึ้นมาต่อกันต่อ
มันใส่ได้กี่บัฟวะ อยากให้ใส่ได้เยอะๆ ดีอะไรที่ไหนสินะ
ตอนนี้กูต่อซาคุเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เอาเพื่อผู้มึงดูหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยถ่ายรีวิวสวยๆดีๆพรุ่งนี้วันนี้กูรู้สึกว่ากูปวดเมื่อยมากเลยกูอยากพักแล้วกูแบบ เหนื่อยแต่ว่าเราจะรีวิวการต่อให้ฟังกันก่อนก็คือไอ้เหี้ยแม่งกูรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยว่ะไม่ดีแบบคือมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีเก่านะคือมันมีหลายจุดอย่างเช่นไอ้เรื่องแผงเมื่อวานใช่ไหมที่ไม่ประทับใจเลยแล้วก็แบบข้อต่อมันไม่ชึบชับชึบชับมันต่อเข้าไปแล้วมันไม่แน่นเลยอ่ะมันเหมือนแบบคือแบบบาง part อ่ะมันเป็น part ชิ้นใหญ่ๆเว้ยแต่ว่ามันมีแบบแค่จุดจุดเดียวที่โฮมันไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่แน่นซึ่งกูเข้าใจนะกูว่ามันเป็นเรื่องการดีไซน์ในยุคนั้นถ้าสมมติว่าเขาดีไซน์แบบว่าดีขึ้นให้มันมีจุดข้อต่อที่มันแบบว่า smooth ขึ้นอะไรเงี้ยก็น่าจะทำได้ซึ่งถ้าสมมุติเขามีแบบ re ใหม่อะ re ใหม่แบบที่ไม่ใช่แค่ repump อะไอ้ก้อนนี้มันคือ repump เนาะปั๊มด้วยการที่แบบใช้พิมพ์เดิมในยุคโน้นแต่ว่าถ้าเขา re ใหม่เลยอ่ะเหมือนเป็น Unleashed ในเวอร์ชั่นของซาคุกูว่ามันน่าจะ happy กว่านี้น่าจะดีกว่านี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วกูก็อาจจะไม่รู้สิว่าจะต่อใหม่หรือเปล่าอาจจะต่อก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่อิ่มเลยอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกูถือว่ากูใช้เวลาเร็วมากเลยนะเพราะว่าใช้เวลาแค่2วันในการต่อ PG ที่มันค่อนข้างจะ detail ขนาดนี้ในเวลา2วันแต่ว่ากูอาจจะมักง่ายด้วยคือแบบพอส่งให้ทิวดูทิวเขาจะขัดใจหน่อยๆที่แบบเฮียตรงนู้นตรงนี้ปกติมันจะต้องตะไบนะแต่ว่ากูเหมือนแบบเอาง่ายเอาแบบแค่พอต่อให้มันเสร็จอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยก็โอเคไม่ได้ละเอียดเหมือนแบบบางคนที่แบบไปทำทรงทำสีหรือว่าต้องตะไบอะไรออกอะไรเงี้ยของกูก็ตัดคร่าวๆถ้าสมมุติว่ามีตรงบางส่วนตะไบได้ก็ตะไบหรือแบบขูดใช้ไอ้มีดขูดได้ก็ขูดประมาณนั้นคือแต่ว่ากูแบบไม่ละเอียดเลยถ้าเทียบกับแบบแก๊งเนิร์ดทั้งหลายจริงๆกูก็เนิร์ดแหละที่แม่งยังมาต่อนี้ ก็ประมาณนี้แต่ว่าส่วนที่ happy เลยนะสำหรับกูก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นท่อเว้ยตรงที่มันเป็นท่อเนี่ยด้วยเทคโนโลยีแต่ก่อนอ่ะเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันแบบคงรูปนี้ละมั้งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่ได้ต่อ Zaku เวอร์ชันอื่นแต่ว่ากูชอบมากเลยที่เขาใช้ไส้ในเป็นสปริงเว้ยพอไส้ในมันเป็นสปริงอ่ะแล้วเขาก็เลยเอาน็อตอ่ะไอตัวสกรูอ่ะมาไขเข้ากับสปริงทำให้มันล็อกกันอยู่พอมันล็อกกันอยู่เสร็จแล้วมันค่อยเอาไปใส่หัวจุ๊บแบบสองด้านอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบมันจะเป็นท่อที่แบบดูมีความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบเอ้ยเจ๋งอันเนี้ยเจ๋งเลยต้องชมเลยถือว่าเป็นแบบไอเดียการออกแบบที่ดีมากๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง part ไฟแอบต่องงไปหน่อยคือหัวเนี่ยกูใช้เวลาต่อไปประมาณชั่วโมงกว่ามั้งกูแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ยหัวมันยากมากแต่ว่าสุดท้ายก็ต่อได้แต่ว่ายังไม่ได้มีถ่านก็เลยยังไม่ได้ใส่ไฟเปิดหน้าเปิดตาอะไรก็เดี๋ยวไว้ไปถามเพลินก่อนว่าเพลินมีถ่านนาฬิกาอะไรรุ่นนี้ไหมถ้าสมมติว่ามีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาแล้วก็ถ่ายรีวิวกันละกันนะประมาณนี้ เดี๋ยวอาจจะนอนเมื่อยๆแบบเป็นเอนหลังซะหน่อยนอนเมื่อยๆคืออะไรวะกูเมื่อยมากๆแล้วกูจะไปนอนเอนหลังซะหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีพื้นที่ให้กูเอนหลังเลยนะโอเคเดี๋ยวยังไงเราว้าไปเจอกันที่ห้องเพลินอีกทีนึงน่าจะได้กินต้มเลือดหมูแหละโอเคไปครับ ตอนนี้อยู่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ขนน้ำเรียบร้อยแล้วด้วยอาบน้ำแล้วเรียบร้อยด้วยโอ้โหทำตัวเรียบร้อยทุกอย่างตอนเย็นนี่กินต้มเลือดหมูไปนะเพลินสั่งมาอิ่มเอมเหมือนเดิมนะกูง่วงมากเลยตั้งแต่กูไปเที่ยวมาเนี่ยกูกลับมาแล้วกูแบบง่วงไวขึ้นมากแบบประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่กูเริ่มละเริ่มเอาละเริ่มง่วงแล้วแบบเที่ยงคืนนี่แทบไม่ไหวเลยถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบกูลงสายอะไรเงี้ยก็ขอโทษนะมันก็จะประมาณแบบแต่จริงๆจะพยายามให้มันไม่เกิน บ่ายสองครึ่ง อะไรเงี้ยที่คอมมิตไว้แต่ว่ายังไงตอนเย็นนะถ้าสมมติว่าพวกมึงดูตอนเย็นนะได้ดูกันอยู่แล้วคือหลายๆคนก็จะมีแบบช่วงเวลาว่างแบบหลังเลิกงานหรือตอนเย็นอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าแบบชิลๆเลยนะในแต่ละวันก็ตอนเย็นแต่ว่ากูก็ไม่อยากย้ายเวลาลงไปตอนเย็นเดี๋ยวมันจะแบบเปื่อยซะทำกูเปื่อยซะเปล่านะก็คือตัดตอนกลางคืนนี่แหละปกติแต่ว่าถ้ายังมีอาการง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไปนอนก่อนแล้วก็ตื่นมาตัดตอนสายๆแล้วค่อยอัพอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนั้นชี้แจงให้ทราบนะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปถ่าย footage แบบที่ดีๆหน่อยโอเคหน่อยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะแบบพยายามหน่อย ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ว่าอยากถ่ายรีวิวไอตัวซาคุที่ต่อมาแต่ว่าก็นั่นแหละครับการรีวิวตามคำพูดก็อย่างที่เห็นนะอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้กูรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าให้คะแนนนะมันต้องแยกเป็นอย่างๆไปเนาะความสวยงามกูให้อยู่ที่ประมาณ7นะก็คือทำได้ตามมาตรฐานของกันดั้มที่มันควรจะเป็นแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรุ่นเก่าเลยมันก็โอเคแต่ว่าการประกอบนี่กูแบบให้1ให้2เลยอะคือแบบห่วยแตกมาก นะแล้วก็ ขนาดไซส์เหรอ sizing เอ้ยกูว่า sizing โอเค sizing คือพอพัดพอเหวี่ยงกับตัว RX ที่อยู่ด้วยกันที่เป็น PG เหมือนกันค่อนข้างโอเคเลยดูดีแล้วมีอะไรอีกนะคู่มือก็ คู่มือ เขาก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะ7เหมือนกันนะ7เหมือนกันคือแม่งคู่มือเขาให้ข้อมูลที่ถูกต้องแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งด้วยความที่ยุคนี้เนี่ยมันก็อ่ะง่ายหน่อยเพราะว่าเราก็มี Google Translate เนาะเราถ่ายรูปแปลได้เลย แบบสดๆ real time แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ควรจะแบบมีคู่มือกำกับภาษาอื่นบ้างอะไรเงี้ยหรือแบบบางอย่างที่มันเป็นพวกน็อตพวกสปริงอะไรเงี้ยมันก็ควรจะบอกหน่อยว่าแบบอันไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โหคือทำสมมติว่าไม่แปลแบบไม่ใช่ Google Translate แปลก็จะไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าก็ยังดีนะก็ประมาณนั้นยังพอต่อได้เพราะว่ามันมี Google Translate แล้วก็จริงๆ manual อ่ะโอ้โหถ้าเปรียบเทียบ RX อะ RX ทำได้แจ๋วกว่าแบบแจ๋วกว่ามากๆเลยนะก็ประมาณนั้นละกันแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนอาจจะนอนเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยตัดคลิปพรุ่งนี้นะถ้าพรุ่งนี้ลงสายก็ ขอโทษย้อนหลังล่วงหน้ามันควรจะอยู่ไทม์ไลน์ไหนวะไม่รู้ ยังไงก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกินอาหารให้ครบ5หมู่นอนให้ผ่อนให้แพ้พี่พอวันละ8ชั่วโมง <laughs> แล้วก็กินน้ำให้ครบวันละ8แก้วนะจ๊ะยังไงก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ